นี่ครับคลิปนี้ครับอยู่ถนนโรตีครับ เส้นนี้ที่อยุธยาครับมีโรตีขายเยอะแยะเลยนะหลายร้านเลย อย่างนี้ฮะมีชุดเล็กยี่สิบห้าบาทชุดกลางห้าสิบชุดหนึ่งโลแปดสิบนะชุดใหญ่หนึ่งร้อย จัมโบ้สองร้อยแล้วก็มีอีกหลายร้านเลยนะเส้นอยู่หน้าโรงพยาบาล อ่าอยุธยานะครับโรงพยาบาลโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา หลายคนชอบมาซื้อร้านตรงนี้ร้านตรงหน้าเซเว่น เห็นเขาบอกว่าอร่อยแต่ ผมว่าเออก็ ยังไม่ค่อยเข้าใจความแตกต่างของความอร่อยกว่าของโรตีเท่าไหร่นะฮะ อยากได้จริงๆแล้วอยากได้ทำใหม่ๆสดๆอะไรเงี้ยร้อนๆอะไรเงี้ย ก็ถือว่าโอเคแล้วแต่ร้านนี้ โอ้ยคนเยอะมาก ใกล้ๆเซเว่นนะฮะ ชุดละห้าสิบชุดละร้อยสองชุดร้อยสามชุดร้อยก็มี นะ ขายมานานกว่าสิบปีอย่างเงี้ยนะทำร้อนๆเลย นะ โอ้มีแบบแป้งเผือกแป้งกล้วยหอมแป้งใบเตยแป้งงาดำงาขาวแป้งสตรอเบอรี่ด้วยโอ้ยมีหลายแบบ อ๋อสีแต่ละสีนี่เป็นแต่ละแป้งนะ
แป้งมีกลิ่นด้วย
อ๋อเออใช่มีกลิ่นด้วย อ๋อมีกลิ่นกล้วยหอมด้วยตอนนี้ได้รสกลิ่นกล้วยหอมเลย
มีข้าวโพด
อร่อยแน่ไม่แพ้ร้านดังอ้าว นี่ครับร้านนี้ โอ้โห กลิ่นนี่สุดยอดเลยใช้ได้อะ
แป้งสตรอเบอรี่แป้งกล้วยหอม
อ่า สายไหมห้ามไว้หลังกระบะหรือกระโปรงรถเด็ดขาด <laughs> โอ้มันร้อนแล้วมันจะละลาย <laughs> เออเข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า ไหนลองไปดู ร้านข้างหน้าดูมีอะไรแปลกๆอีก เดี๋ยวนี้มีนวัตกรรมโรตีนะครับมีโรตี โอ้มีโรตีหลายแบบอะบลูเบอร์รี่ทุเรียนก็มีองุ่นก็มีส้มสตรอเบอรี่ โอ้
กินโรตีทุเรียน
แต่ก่อนเคยกินแต่แบบนี้ สีครีมครีม เดี๋ยวนี้มีหลายแบบ เนี่ยทำร้อนๆเลย นะ ยังมีอีกหลายร้านนะครับไม่ได้มีแค่นี้นี่ตลอดทั้งเส้นเลย ยาวประมาณสัก ห้าร้อยเมตรได้ไหมผมว่านะที่มีร้านโรตีเยอะๆอย่างเงี้ยนะฮะ ยาวตลอดแนวอ่ะ ก็ถ้าใครสนใจนะมาเที่ยวอยุธยาแล้วอยากซื้อแบบสดๆร้อนๆทำนะ มาเส้นนี้เลยหน้าโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยานะครับ ถนนโรตีเลยนะฮะ ไหนไป ดูร้านที่เขาบอกว่าเป็นร้านดังสิฮะ บอกว่าอยู่หน้าเซเว่นป่ะ อ๋อนี่ก็ยังมีร้านเล็กๆอีกนะ ร้านเล็กๆอย่างนี้ก็ยังมีอีกนะฮะทำสดๆนะ เนี่ยตรงนี้ก็มีอีก อืม รสโกโก้รสองุ่นรสส้มโอ้โห มีเพียบเลยครับ อืม อืม นี่ครับ ร้านโรตีนะครับ นี่ก็มีอีกครับ อีกหลายร้านเลยทีเดียว อืม นี่ร้านนี้บอกไม่ดังแต่อร่อย <laughs> อ๋อ เพียบเลยครับ หน้าเซเว่นนี่ก็มีขายครับ เอาละครับประมาณนี้นะ นะแนะนำกันไว้นะครับร้านโรตี ที่อยุธยาครับถนนเส้นนี้ หน้าโรงพยาบาล